หก เทคนิคการตลาดออนไลน์ที่ผมนำมาใช้ ทำให้สามารถปล่อยโกดังเช่า ปิดการขายโกดังเช่า และมีผู้เช่าโทรมาหาเราอย่างต่อเนื่อง ลองมาฟังกันครับว่าผมใช้วิธีการอะไรบ้าง วิธีแรกเป็นวิธีที่สุดยอดที่สุดและทำเงินเยอะที่สุดแล้วจากประสบการณ์ของผมก็คือการปักหมุดบน Google Map ถ้าเราสามารถ ปักหมุดบนแผนที่ Google Map ติดทำให้ผู้คนเห็นว่าตรงนี้เป็นโกดังเช่ามีชื่อเราเบอร์โทรเราอยู่ ตรงนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เงินค่าคอมมิชชั่นจากการเช่าโกดัง ทุกๆปีแน่นอน สอง คือการทำ Google Business อันนี้ก็คล้ายๆ Google Map แต่ว่ามันจะมีเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ที่เราไป ไปทำโกดังเช่า อย่างเช่นมันจะมีรูปภาพขึ้นมานะครับ มันจะมีเรื่องของสถานที่ตั้งเรื่องของเบอร์โทรเวลาทำการ ตรง